อนุกรม ตัวหนึ่งนะครับที่จะมีบทบาทสำคัญสำหรับเครื่องมือต่างๆนะครับ คืออนุกรม ที่เรียกว่าอนุกรม P นะครับนิยามของมันคืออะไรนิยามของอนุกรม P ก็คือ อ่าหนึ่งส่วน n กำลัง p เมื่อ p เป็นค่าคงตัวนะครับ โดยที่ถ้า p เท่ากับหนึ่งจะเรียกอนุกรมหนึ่งส่วน n ว่าอนุกรมฮาร์โมนิกนะครับตัวอย่างของอนุกรม p ตัวอย่างเช่นถ้าเป็น ถ้า p เท่ากับ สอง นะครับอนุกรม p ก็จะเป็น หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนหนึ่ง กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสามกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสี่กำลังสองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า p เป็น ลบห้านะครับสมมติว่า p เป็นลบห้า ตัวนี้ก็จะเป็น อนุกรม p ก็จะเป็นหนึ่งส่วน หนึ่งกำลังลบห้าบวกหนึ่งส่วนสองยกกำลังลบห้า บวกหนึ่งส่วนสามกำลัง ลบห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ไม่จำเป็นที่ p จะต้องเป็นแค่จำนวนเต็มนะครับอาจจะเป็น p เท่ากับ สามส่วนสองนะครับอนุกรม p ของเราก็จะเป็นหนึ่งส่วน หนึ่งยกกำลังสามส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองกำลังสามส่วนสองบวก หนึ่งส่วนสามกำลังสามส่วนส่วนสองไปเรื่อยๆอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญจนกระทั่งต้องมีชื่อเฉพาะนะครับก็คือกรณีที่ p เท่ากับหนึ่งนะครับตัวนี้จะเรียกว่าอนุกรมฮาร์โมนิกรูปร่างหน้าตามันมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนสองกำลังหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสามกำลังหนึ่งนะครับซึ่งไอ้กำลังหนึ่งนี่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเขียนใช่ไหมครับเราก็สามารถเขียนแค่ หนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าอนุกรม p นี่มีการศึกษามาแล้วว่า อนุกรม p จะลู่เข้านะครับถ้า ไอ้เจ้าตัวส่วนนะครับมันมีค่า ตัวส่วนตัวนี้มันมีค่ามากมีค่ามากเมื่อไหร่เมื่อ p ตัวนี้มีค่ามากกว่าหนึ่งนะครับมันจะทำให้อนุกรมของเราลู่เข้าแต่ว่าถ้าลดต่ำกว่านั้นก็คือ p น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งอนุกรม p จะลู่ออกทันทีเลยนะครับซึ่ง ตัวนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราจะต้องจำไปใช้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ห้าจุดสองจุดเก้า นะครับ ข้อหนึ่ง อนุกรม หนึ่งส่วน n กำลังสี่ถอดรูทที่สาม เราจะต้องพยายามที่จะเขียนออกมาอยู่ในรูป หนึ่งส่วน n ยกกำลัง p ให้ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ความ ความรู้ที่ว่า รูทที่ k ของ n ก็จะเท่ากับ n ยกกำลังหนึ่งส่วน k นะครับตัวนี้ก็จะออกมาเป็น หนึ่ง หนึ่งส่วน n กำลังสี่ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ แล้วก็ใช้ ความรู้ ที่ว่า n ยกกำลัง a ยกกำลัง b จะเท่ากับ n ยกกำลัง a a คูณ b นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งส่วน n ยกกำลังสี่ สี่ส่วนสาม ซึ่งไอ้สี่ส่วนสามก็คือค่าของ p นะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็น อนุกรม p นะครับ ที่ p เท่ากับ สี่ส่วนสาม ซึ่งมันมากกว่าหนึ่งนะครับ ดังนั้น ไอ้เจ้าอนุกรมของเรานะครับ มันก็จะลู่ เข้า นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับไอ้เจ้าอนุกรมหนึ่ง ส่วน n นะครับ ตัวนี้ก็คือยกกำลังหนึ่งเหมือนที่กล่าวไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ว่า p เท่ากับหนึ่งนะครับ ซึ่งมัน ซึ่งมันก็จะไปอยู่ในกรณี ที่สองนะครับ ก็จะได้ว่า อนุกรมนี้ลู่ออก นะครับ ตอนนี้เราทำความรู้จักกับอนุกรม P รวมทั้งการลู่เข้าลู่ออกไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำความรู้จัก กับเครื่องมือ ตัวหนึ่งที่เรียกว่าการทดสอบโดยการเปรียบเทียบนะครับ comparison test ถ้า เรามีลำดับ เอ เอ็น กับ บี เอ็น นะครับที่ เอ เอ็น มากกว่าเท่ากับศูนย์ทุกอัน แต่น้อยกว่าเท่ากับ บี เอ็น ทุก ทุกจำนวนเต็มบวก n นะครับ ตัวนี้สิ่งที่เราได้ก็คือว่าถ้า บี เอ็น ถ้าอนุกรม บี เอ็น นะครับ ตัวนี้ มัน พอใส่อนุกรมเข้าไปนะครับ ใส่อนุกรมเข้าเข้าไป อันนี้ลู่เข้านะครับ ซึ่งไอ้เจ้าอนุกรมของศูนย์ ศูนย์ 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 ตัวนี้มันก็ลู่เข้าอยู่แล้วนะครับ มันจะบีบให้อนุกรมของ เอ เอ็น ลู่เข้าด้วยนะครับ สองตัวขนาด ขนาดซ้ายขนาดขวามันลู่เข้าละตัวนี้มันก็จะลู่เข้าด้วยนะครับ อันนี้มาอีกกรณีหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า เอ เอ็น นะครับ เอ เอ็น ตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยปรากฏว่ามัน อนุกรมของมันลู่ออก ทีนี้ในเรื่องของอนุกรม บวกนะครับ อนุกรมบวก บวกหนึ่งถ้ามันลู่ออกมันจะลู่ออกสู่ infinity นะครับ แสดงว่า อนุกรมนี้ อนุกรมนี้ลู่ออกนะครับ ลู่ออกสู่ infinity ด้วยขนาดอนุกรมตัวตัวน้อยยังลู่ออกสู่ infinity นะครับ มันก็จะดันให้อนุกรม ที่มีค่ามากกว่า มันก็จะลู่ออกสู่ infinity ด้วยนะครับ ซึ่งในการทดสอบด้วยการเปรียบเทียบนี้เราก็จะต้องหาอนุกรมที่เหมาะสมมา ที่เราทราบข้อมูลแล้ว เกี่ยวกับการลู่เข้าลู่ออกเข้ามาเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งก็จะมีอนุกรม P ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะครับ กับอนุกรมเลขาคณิตเป็นต้นที่เราจะ ใช้ช่วยในการเปรียบเทียบนะครับ สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นตัวอย่างการทดสอบการลู่เข้าโดยการทดสอบด้วยการเปรียบเทียบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ